ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี ลองดูสิทุกคนก็มีหัวใจ เกิดเป็นคนถ้าหากไม่เกรงใจใคร คนนั้นไซร้คุณธรรมประจำตน สวัสดีค่ะเด็ก
ๆ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันในเช้าวันอังคารค่ะ กับกิจกรรมแรกของเราชื่อว่ากิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็ง
แรง
เด็กๆพร้อม
หน่วยหนูน้อยพอเพียง เรื่องความพอเพียงในรูปแบบต่างๆ กิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง
เพลง รวมเงิน รวมเงินรวมเงินวันนี้
ถ้าจะให้ดีอย่าให้มีผิดพลาด
ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้ชายเก่งกาจ1 บาทเท่ากัน ให้เด็กๆรวมเงินจำนวน1 บาท รวมเงินรวมเงินวันนี้
ถ้าจะให้ดีอย่าให้มีผิดพลาด
ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้หญิงนั้นเป็นเหรียญบาท ผู้ชายเก่งกาจ1 บาทเท่ากัน ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูนิกกับคุณครูแต้มนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ
เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมกลุ่มใหญ่ นิทานเรื่อง หมูอูดอีทกับกระปุกกายสิทธิ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่มีชื่อว่า อาณาจักรสีทอง มีต้นไม้แห่งความร่ำรวย เจริญงอกงามนำความสุขสู่ดินแดนแห่งนี้ ต่อมาได้มีแม่มดชื่อว่า แม่มดฟองสบู่ ได้สาปแช่งชาวเมืองให้ต้องคำสาปแห่งความยากจน ทำให้ต้นไม้แห่งความอดออม เริ่มเหี่ยวเฉา ที่นี่คือที่ไหนกัน เด็กชายอูดอีทสงสัย โอ้ ท่านผู้กล้ามาช่วยพวกเราแล้ว ปรากฏคนกลุ่มหนึ่งล้อมเข้ามาหาอูดอีท โดยมีชายที่ดูเหมือนราชาเป็นผู้นำ ไม่ ผมไม่ใช่ ไม่ อูดอีทร้องเสียงหลงด้วยความตกใจ โธ่ที่แท้ก็ฝันไป ณ โรงเรียน อูดอีดนัดเจอผึ้งน้อยเพื่อนรัก เพื่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันของตนให้ฟัง อาจเป็นเพราะนายไม่รู้จักประหยัดเลยทำให้ฟังแปลกๆ ผึ้งน้อยว่า แต่อูดอีดทำเป็นไม่ได้ยิน ทั้งคู่เดินมาได้สักพักก็พบคนขายของที่ไม่เคยเห็นมาก่อน อูดอีดซื้อของหลายอย่าง โดยลืมเรื่องความฝัน แม้ผึ้งน้อยจะเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ก่อนออกจากร้าน คนขายแถมหมูออมสินสีทองให้แก่อูดอีดเพื่อตอบแทนที่ซื้อสินค้าไปมากมาย อูดอีดยังพอมีเงินเหลือ จึงลองหยอดกระปุกดู ทันใดนั้น ทั้งคู่ก็ถูกดูดเข้าไปในกระปุกออมสิน เมื่ออูดอีดรู้สึกตัวก็ต้องตกใจ เพราะนอกจากจะมาอยู่ในที่แปลกๆแล้ว ยังพบความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง อูดอีดกลายเป็นลูกหมูตัวอ้วน ส่วนผึ้งน้อยกลายเป็นผึ้งจริงๆ ระหว่างที่ทั้งคู่งงอยู่ ก็ได้พบกับเจ้าหญิงมัธยัสถ์ที่กำลังตามหาพวกเขาอยู่พอดี เจ้าหญิงพาทั้งคู่ไปหาพระราชา อูดอีดจึงจำได้ว่าเป็นคนเดียวกันกับในความฝัน พระราชาเล่าเรื่องอาณาจักรให้ฟัง ทำให้อูดอีดรู้สึกสำนึกว่าตนเองก็เป็นคนฟุ่มเฟือย ต่อไปต้องตกยากแน่ๆ จู่ๆ ก็มีสมุนของแม่มดฟองสบู่ บุกโจมตีเอาตัวพระราชาไป ตอนแรกอูดอีดก็ตกใจจนทำอะไรไม่ถูก แต่เมื่อได้เห็นเจ้าหญิงมัธยัสถ์เศร้าเสียใจก็เกิดความกล้าหาญขึ้น อูดอีดผึ้งน้อย เจ้าหญิงมัธยัสถ์ตัดสินใจบุกรังแม่มดเพื่อช่วยพระราชา ขณะที่อูดอีดและพวกช่วยพระราชามาได้ แม่มดฟองสบู่ก็มาพบพอดี แม่มดฟองสบู่ใช้คาถาฟองสบู่ใส่ทุกคน เพื่อจะครอบงำจิตใจ ทันใดนั้นอูดอีดก็นึกถึงกระปุกออมสินสีทองขึ้นมาได้ เมื่อลองเขย่ากระปุกดู ฟองสบู่ของแม่มดก็สลาย ปล่อยทุกคนเป็นอิสระ ทุกคนรวมพลังกันอีกครั้ง ช่วยกันเขย่ากระปุกออมสิน เกิดเสียงดังกังวานใส ช่วยขับไล่แม่มดฟองสบู่และสมุนไปจนหมดสิ้น ขณะนี้อาณาจักรสีทองก็กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ประจำวันอังคารนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของความพอเพียงในรูปแบบต่างๆค่ะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้ชมนิทานเรื่องหมูอูดอีดกับกระปุกกายสิทธิ์ไปนะคะ คุณครูก็มีคำถามในนิทานนะคะ มาถามเด็กๆด้วยค่ะคำถามที่หนึ่งก็คือเด็กๆนะคะ มีวิธีการประหยัดอย่างไรบ้างคำถามที่สองเด็กๆจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดได้อย่างไร ลองนึกคำตอบกันดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับคำศัพท์ประจำวันอังคารนะคะคุณครูก็มีคำศัพท์มาฝากเด็กๆค่ะคำว่า enough ประกอบด้วย E N O G H enough อีกรอบนะคะ enough แปลว่า พอเพียงนั่นเองค่ะการประหยัดนะคะมีหลายรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถนำไปปฏิบัติได้นะคะ เช่น การประหยัดน้ำประหยัดไฟ ปิดไฟทุกครั้งหลังการใช้งาน ไม่ซื้อของเล่นที่มีราคาแพง หรือหยอดกระปุกออมสิน หรือการฝากออมทรัพย์กับคุณครูค่ะ ไม่ซื้อของใช้ส่วนตัวบ่อยครั้ง เช่นดินสอ ยางลบสีควรใช้ให้หมดก่อนค่ะ จึงค่อยซื้อใหม่ หากเด็กๆรู้จักประหยัดเงินนะคะ ก็จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็มีเงินเก็บไว้ใช้เมื่อโตขึ้นนั่นเองค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
นี่นะคะก็เป็นกระปุกออมสินนะคะ ที่คุณครูนิดวาดให้เป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆนะคะวาดตามจินตนาการได้เลยนะคะ บางคนอาจจะวาดเป็นรูปบ้านรูปการ์ตูนที่เด็กๆชอบ หรือว่าเป็นรูปผลไม้นะคะเด็กๆสามารถวาดตามจินตนาการได้เลยค่ะ